ประกาศครับ ขอเชิญนักบิดทุกท่านนะครับขอเชิญครับทุกท่าน
สวัสดีครับติ๊กเจ็ดรายงานครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งานแล้วนะครับ
รวมตัวที่ park zone นะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ เราจะทำพิธีเปิดกันแล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านครับผม
สวัสดีครับติ๊กเจ็ดรายงาน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแม่พวกตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับผม แม่จั๊วเอ็นดูโรได้ทำการจัด meeting เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาวัดแม่พวกนะครับ
สวัสดีครับ
ชาวเอ็นดูโรทั่วทุกสารทิศก็มาช่วยกันร่วมทำบุญในครั้งนี้ หลายๆท่านที่มาช่วยงานนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีทั้งในจังหวัดในตัวอำเภอและต่างจังหวัดนะครับ
ขอสิงบ้าด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับติ๊กเจ็ดรายงานครับ พี่จอร์ดบ้านถิ่นนะครับฝากอะไรถึงหัวหน้าเผ่าไหมครับ
ครับ ครับหัวหน้าเผ่าครับทำไมปล่อยให้ลูกน้องมาสองคนครับนี่ครับ นี่นี่มากับป๋าใหญ่ครับ แก๊งเวียงทองหายไปเลยครับ
เออ พี่ใหญ่คนเท่าหกห้ายังมานะครับ
ครับหัวหน้าเผ่าไม่มาแล้วครับ
หน้าเผ่าแบนเฉยเลย
ครับ
งานใหญ่แบนเฉยเลยไปแต่งานเล็กนะ นี่เรากำลังจะปล่อยตัวนะครับ อันนี้ป่าบุญ วี ไอ พี นะครับ กำลังปรึกษากับช่างทีอยู่ว่าจะกินเหล้าโม่งไหนใช่ไหมครับ
บ่ได้กลัวให้ขี่ไปบ่พอดรถไอ้อย่างก็บ่ฮู้นี่
<laughs> รถอะไรก็ไปได้ไงครับ
ไอ้ต้มมาเป็นหมู
ปลาแล้ว
กลัวกลัวมันไปได้แค่ตีนดอย
เอ ดีเอ็ม แล้วครับ เอ ดี เอ็ม ของผมยังไม่แปลแล้วครับ
ไอ้โนโนวาออสเตีย
ว่าออสเตีย
ได้ไปไปนี่แล้ว
เจะจบการรายงานก่อนเดี๋ยวคุยนอกรอบกับป๋าก่อนนะครับ
โค้งนะเลยใส่เสื้อเบอร์มี่
วันนี้เจ็ดประจันบานมาครบองค์ประชุมเจ็ดนาย เรื่องทำบุญหายห่วงพวกเราพร้อมเสมอ
สวัสดีครับ รถหรูในตำนานนะครับ
เอาอีกแล้วครับ มาเจอพอดี
ไม่มีทริปไหนที่รถเขาไม่หรูนะครับ
ขี่รถมาป้าใส่พอดีห้องเยอะๆไป
บ้านมา
หลายแล้วจีนี่
จะไรนี่วันนี้อาการคืออย่าง
เอ๊ะคิดไปเอง
ขบูตันครับปอกลักลุ
โอ้หลับบาลางลูกบ้านไหม ไอ้ล่างไทแอร์
เอ๊ะไปคิดมาครับ
ช่างแอร์ในตำนานนะครับ
นี่กับกิ๊บเนี่ย
ล้างแต่แอร์ ไม่ล้างคาบูอืมรถกับคุณ นี่นะครับท่านผู้ชม รถหรูในตำนานนะครับ เป็นสองติดกันยังบะซ่อม ตั้งแต่หลังอ่างแม่มาแล้วนะครับ สวัสดีครับติ๊กเจ็ดรายงานครับ นี่เป็นม่อนเมอตึงนอนแรกนะครับ ติ๊กเจ็ดไม่สามารถเดินไปรายงานได้เพราะว่า รถไม่มีขาตั้งนะครับ โอ้ตกลงมาหนึ่งคันครับ เดี๋ยวขึ้นไปเติมรถข้างบนก่อน
ที่เกรายงานก่อน
สวัสดีครับติ๊กเจ็ดรายงานครับ เจอรถหรูอีกแล้วนะครับ หนึ่งสองห้านะครับ เจ้าของรถอยู่ไหนครับ
ไม่รู้ครับไม่มีครับ
มีปัญหานิดหน่อยไม่ได้หรูใช่ไหมครับ
ไปครับของสตาฟเอาลูกปืนมาให้ด้วยครับ
ลูกปืน
วันนี้ครับ
วันเวแตกนะครับ ไม่อยากจะบอกนี่ครับเจ้าของรถนะครับหนึ่งสองห้านะครับ
เดี๋ยว
จังคอนมาไปเด้อ
เดี๋ยวกันลามูนี่กันนะ
อ๋อรอมูลูกลูกปืนแตกนะครับติ๊กเจ็ดต้อง ไปรายงานข้างหน้าก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่เรากำลังจะเดินไปหาโมงลองกวางนะครับ สวัสดีครับ ลองกวางเอ็นดูโร นี่ครบครบองค์ประชุมเลยลองกวาง จันเกก็จันเก่งบ่ไหม
ไปมาแล้วครับ
กินข้าวล่ะสองสองคนเท่านั้น
ซาจีนครับวันนี้ ในป่าก็มีจีนแต่พวกเขากองไว้
เจอหน้าโดดเซเลบลองกวางแล้วนะครับ
กองที่เป็น
โอ้ ข้าวน่าอร่อยมากเลยนะครับ
ซาจีนครับซาจีนครับลองกวางครับซาจีน